สวยมากเลยค่ะ
แปลกจริงๆค่ะ
เน้นเป็นไม้ประดับเบ้อผู้ละหัวตู้ปู
โอ้ สวย สวัสดีค่ะอีสานบ่เจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้มาครบเซตโอกาสจังซี่หายากนะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าวันปกติลูกก็สิไปโรงเรียน หรือไม่จังไหนจังนั้นก็อีสานบ่เจ้าไปทำการทำงาน หาโอกาสแบบนี้ยาก
ตามมานะคะ
พอแล้วค่ะ
เจออะไรเหรอคะ
<laughs> ไปเบิ้งนะพี่น้อง ความสวยความงามของดอกไม้พร้อมๆกับความน่าฮักของเด็กๆ
สวยมากเลยค่ะ
นี่เบิ่งงามบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นพั่วเป็นพวงเลย เป็นหนวดเป็นหนวดนะครับ นี่ โอ้งามอีหลี
แปลกจริงๆค่ะ
<laughs> มันก็แปลกอีหลีนั่นแหละ พี่น้องเพราะว่าทุกมื้อนี่มันหายากนะครับ รู้กันหรือยังว่าต้นอะไรน่ารู้จักไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
บ่รู้เลยบ่ <laughs> แล้วอีหล่ารู้จักบ่เนี่ย
รู้จักดีเลยค่ะ
ต้นอีหยังเอา
ต้นเท้ายายม่อมค่ะ
เออ
นี่
นี่คือดอกของมันนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวสิให้เบิ้งนี่นี่คือใบมัน
ใบของเขาค่ะจะแผ่ค่ะ
โอ้ ใบมันงามมากนะครับ เนี่ย เขียวงามแล้วก็ลำต้น เบิ้งลำต้นมันนะครับ
ลำต้น ลำต้นจะออกลายๆค่ะ
เออออกลายออกสวยออกงามเลยแหละนะครับ
ค่ะนี่ด้านล่างค่ะ
นี่โอ้เป็นกีบเลยอันนี้
แต่
เบิ้งเนี่ย
ความสำคัญอยู่ด้านล่างใต้ดินนี้นะคะ
หัวมันนี่แห้งดีมื้อนี้เฮามาเน้นเป็นไม้ประดับนะครับปลูกเพื่อความสวยงาม เพราะว่ามันสวยงามนั่นนะ งามอีหลีนะครับเดี๋ยวโอ้ยเบิ่งเด้อ สะอ่อนอยู่ในป่านี่หลายบ่อีหล่ะ
เยอะแยะมากเลยค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ
บางพื้นที่ก็สิบ่มีแล้วเบิดแล้วนะพี่น้องแต่พื้นที่นี่มี
หายากมากแล้วค่ะ
<laughs> สุดยอดเลย การขยายพันธุ์ก็สิใส่หัวไปปลูกนะครับเดี๋ยวสิให้อีหล่าลองขุดให้เบิงหัวมันเป็นจังใดเนาะอีหล่าเนาะ
มาดูหัวเขานะคะว่าจะสวยอย่างไรนะคะจะเป็นรูปลักษณ์ลักษณะยังไงนะคะนี่ค่ะ
นี่สวยมากเลย งัดเลยอีหล่างัดบึบ
เออเออว้า
บึบ
วง่ายจังเลย
บึบ บึบ
บัว
บึบผู้ละหัวตู้ปูอยู่เห็นบ่เนี่ย
สวย เจอไหมคะเจอไหม
<laughs> เนี่ยหัวมันละครับ งามมากเลยนะครับ เนี่ย
น้องหน้ามอง
เอาไปท่าเอาไปปลูกนี่ มันก็ขึ้นปีละเทือนะครับ ดอกมันน่ะ ดอกมันหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปี ความสวยความงามสิมาให้ได้เบิ้งได้ชมแค่ดินออกดู มันสีงามซ้ำใดนะครับก็ ง่ายออกไปเลยนะครับ งัดออกไปเลย
ช่วยกันช่วยกัน
<laughs> มันก็สิเป็นกลมๆจังซี่แหละนะครับ นี่คือความงามเลยแหละ
เดี๋ยว
โอ้ให้ก็เจ้าบักพ้าววะ <laughs> นี่ไหนเอาเบิ้งดูว่าที่เนี่ย
นี่ค่ะ
พูน มันก็สิเป็นจังซี่นะครับ ถ้าหัวใหญ่มันก็สิใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกประมาณ
มากค่ะเคยเห็นแล้วใหญ่มากๆเลย
สองสามเท่าโตนะครับเบิ้งตั้งแต่ดอกไปฮอดหัวฮอดหมากมันเลยนะครับเออพืชพูล่ะพืชนู่นงามไหมเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าสิเอาไปเป็นไม้ประดับก็ได้ หัวมันนี่เอาไปทำเป็นแป้งทำขนมหวานอันนี้แพงนะครับ ไอหัวมันน่ะแป้งเท้ายายม่อมนะนะให้เบิ้งเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ว่ามันสวยมันงามอีหลีเอาไปปลูกได้อีหลีนะครับ ถ้าเอาไปปลูกไว้ยังซี่มันสิเวลาเขามันออกดอกจังซี่เขามาเบิ้งไม่ เห็นมันนี่โอ้อารมณ์ดีด้วยเพราะว่าหลงไหลในความงามของมันนะครับ ปีหน้าว่างามไหมครับ
งามค่ะ
สวยไหมบีบี
สวยมากเลยค่ะ
ปฏิเสธบ่ได้เลยว่า นี่มันงามอีหลีงามจากธรรมชาติ งามจากป่าบ้านนาบ้านนอกเขานี่แหละนะครับ เพราะว่ามันสวยมันงามอีหลีอยากให้ไปปลูกสะดอกว่า <laughs> มื้อนี้ได้พาลูกพาเมียพาครอบครัวออกมาเล่นน้ำทงไห้ทงนาน้ำโคกน้ำปลากะ สบายใจดี มีความสุขพร้อม คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>